พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มฟิล์มอยู่ข้างหลัง
พี่น้ำทางโน้นเดี๋ยวไปทางโน้นนะ
นี่แต่ฟิล์มเนี่ยครับฟิล์มอยู่ ลูกชิมได้นะลูก
กล้องพี่ฟิล์มอยู่นี่นะลูก
เป็นสินค้า5ดาวของตลาด100 ปีนะครับ
หนูถ่ายไปแล้วเนี่ยตอนหนูชิมอ่ะ
แบรนด์อันดับหนึ่ง
กล้องพี่ฟิล์มอยู่นี่
หมายถึงถ้าเราซื้อได้ทั้งหม้อ
ได้หม้อกลับไปเลยครับห่อหมกยกหม้อ อันนี้เป็นเครื่องแกงสดนะลูก
ผมนึกว่าผักหน้ากาก
บอกว่าเป็นเรื่องจริง ก็มาตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวมาให้มา
กล้องพี่ฟิล์มนะกล้องพี่ฟิล์ม
นี่ตักตรงนี้นี่เลย
ร้อนไปอีกอยู่เข้าใกล้ตรงนี้ร้อน 2ทีนึงนะครับ1 2
ลงเรือไหมจ๊ะเดี๋ยวไม่เก็บไม่ลงเรือฟรี
เป็นลงเรือ
ไปเปล่า
เป็นอยู่ไม่เป็นไร
รอยแว่นเป็นรอยแว่นเลยใส่มานานเลย
นะครับ1 2สวย ใส่กินสักคนนึง
ชิมด้วยลูกชิมด้วยเอาเลยลูกชิมได้เลยชิมได้เลย
อร่อยมากอร่อย
ได้เลยลูกเอาตักลงไปนั่นนะที่ลูกเอาตักให้โดนเนื้อ
อันนี้ร้อนเข้าไม่ได้เลยนะคะ
หนึ่ง
ตักลงไปนะลงไป
1 2 1 2กินเลยอ้ำ1 2อร่อย
โอเคครับ เอาไปกินเลยลูก
เหมือนอบซาวน่าเลย อบซาวน่าเลย